ค่ะสวัสดีค่ะคุณแม่สวัสดีค่ะมื้อนี้พาท่านผู้ชมมาติดตามตัวเลขสูตรหวยคำนวณกับคุณแม่ภาคอีกเนาะค่ะเนาะแต่ว่าคุณแม่เพิ่นก็มีเรื่องราวความฝันเว้าให้ท่านผู้ชมฟังก่อนเนาะค่ะเนาะ
ทุกๆคนจ้า จ้า
ฝันว่าจั่งใดคุณแม่
ฝันว่าหญิงรักมาหาจ้ะ
อืมค่ะ
ฝันว่าคือจังเพิ่นสิไปเลือกตั้งผู้แทนหรือหยังเนี่ยล่ะคนหลายหลายมาเต็มเต็มจักเต็มไสแม่ก็บ่รู้แต่ว่าหันคนหลายจ้ะคนหลายแฮง
ค่ะจักอยู่ไสก็บ่รู้แต่ว่าคนหลายแรง
แม่นค่ะ แม่ก็บ่ได้ฝันยาวหรอกฝันสั้นๆแค่
เพิ่นเพิ่น
แค่หญิงรักเพิ่นว่าสิมาลงเลือกตั้งจังซี่นะเฮาก็สิไปลงคะแนนให้เพิ่นจังซี่นะ
อื
เพิ่นว่า
ม
เฮาก็เลยถามเพิ่นว่าเพิ่นเบอร์หยังหั้นนะเพิ่นก็เลยว่า เบอร์ของหญิงรักนั่นห้าศูนย์หกเพิ่นว่าเพิ่นว่าจังซี่
อ
แต่ว่า
ืม
แม่ก็เลยว่าบัดนี้ แม่ก็เลยไปเบิ่งซองเบิ่งมันก็ได้เห็นเบอร์ห้าศูนย์หกอีหลีบัดนี้หญิงรักก็เลยมาอยู่โปะให้แม่ซ้ำนี่เพิ่น
ค่ะ อ๋อ
ก็กระเบิดอะจ้ะบ่บ่ได้มีหยังแค่นั้นล่ะ
ก็จบเลย
แม่นเพราะว่ามันฝันน้อยเดียว
อืมฝันสั้นๆเนาะค่ะท่านผู้ชมอู้ห้าศูนย์หกค่ะคุณแม่เพิ่นเป็นคนฝันแม่นอีกผู้หนึ่งเนาะค่ะเนาะนี่ก็เป็นเรื่องราวความฝันสั้นๆค่ะ
แม่น มันซ้ำนี่ล่ะจ้ะ จ้ะ
บาดนี้ก็สิมาติดตามตัวเลขสูตรหวยคำนวณของคุณแม่เนาะค่ะเนาะคุณแม่เพิ่นก็ได้เฮ็ดไว้เรียบร้อยแล้วค่ะท่านผู้ชมเดี๋ยวก็มาเบิ่งไปนำกันเนาะค่ะคุณแม่ยกโชว์หน่อยค่ะคุณแม่เป็นตัวใดเนาะค่ะยกโชว์ให้ เอฟ ซี เบิ่งแหน่
ตัวนี้จ้ะ เอฟ ซี
ค่ะ
อย่าว่าหลายตัวเด้อค่ะ เพราะว่าเด็กคำนวณมันก็หลายตัวนะจ้ะแต่ว่าให้เลือกเอาตัวเดียวสองตัวเท่านั้นนะจ้ะถ้าเพราะว่า
อื ม
เอฟ ซีทุกๆคนต้องมีเด็กในใจเจ้าของแล้วก็เก่งกว่าผู้คำนวณเด็กอยู่หรอกจ้ะ
อัน อื
แต่ว่ามักตัวใดก็ให้จัดตัวนั้นจ้ะเพราะว่าเด็กทุกตัวก็มีสิทธิ์เข้ามีสิทธิ์หลุดเนาะจ้ะ
ม เลข ค่ะ
ถ้าบ่ถือหรือจังใดก็ขอโทษขออภัยไว้ตรงนี้เด้อจ้ะเพราะว่าแค่หัวคำนวณ
อืม ค่ะ
เพราะว่าแม่ก็คำนวณมาโดนแล้วเก้าวีคสิบวีคนี่มันก็จะรุดอยู่เทื่อหนึ่งหรือสองเทื่อจ้ะ
อื
ที่ต่างคำเก้างวดรุดอยู่สองงวดเข้าเจ็ดงวดจ้ะ
ม อืม
นี่แหละค่ะ
นี่เป็นเป็นสูตรหวยไทยคุณแม่
ตัวนี้ไทยจ้ะ
โอ้ตัวนี้เป็นสูตรคำนวณของไทยเด้อค่ะท่านผู้ชมก็วิ่งหกวิ่งเจ็ดบ่คุณแม่
จ้ะ แม่นจ้ะ
ศูนย์หกศูนย์เจ็ดหกหนึ่งเจ็ดหนึ่งหกสองเจ็ดสองหกห้าห้าเจ็ดหกเก้าเก้าเจ็ดตัวที่คุณแม่วงกลมไว้นี่ก็คือเป็นตัวเน้นบ่คุณแม่
จ้ะ แม่นจ้ะแม่คิดว่ารอบนี้มันสิมาจ้ะเพราะว่าศูนย์เอานี้ไปใช้เขาก็บ่ไปจ้ะเขาว่ามันสิมาอีกจ้ะ
อ๋อ โอ้ ศูนย์นี่ก็คือยังมาอยู่ส่วนเลขสามตัวนี่คุณแม่ก็คำนวณไว้แล้วเนาะค่ะเนาะ
แม่นจ้ะ
เป็นเก้าศูนย์หกบ่คุณแม่
แม่นค่ะที่แม่มักในใจจ้ะ
แล้วก็ แล้วก็เจ็ดศูนย์หก
จ้ะ
สี่หนึ่งเจ็ดแล้วก็เก้าเจ็ดหนึ่งค่ะท่านผู้ชม
แม่นค่ะ
แล้วก็เลขความฝัน ห้าศูนย์หกบ่คุณแม่
แม่นค่ะ
ค่ะท่านผู้ชมก็โตที่คุณแม่พักเพิ่นวงกลมไว้นี่ก็คือเป็นตัวเน้นเนาะคุณแม่เนาะ
จ้ะ
เป็นตัวที่คุณแม่มัก บาดนี้ตัวเลขที่คุณแม่มักส่วนตัวนี่ก็คือ ศูนย์หกศูนย์เจ็ด
แม่นจ้ะ
แล้วก็เจ็ดหนึ่งบ่คุณแม่
ตัวรองคือ เจ็ดหนึ่งกับศูนย์เจ็ดจ้ะโอ้บ่แม่นจ้ะ
อ๋อ
ตัวรองคือหกหนึ่งกับศูนย์ ศูนย์เจ็ดจ้ะ
ตัวรองของคุณแม่นี่คือ
แม่นค่ะคือตัวกันก็คือหกเก้ากับห้าเจ็ดที่ตัวแม่สิสอบสอบบางหันนะจ้ะ
โอ
จะว่าแม่เลย้ได้บ่วงกลมหนึ่งหกให้ก็ย้อนแม่สอบหาเจ็ดนะนะจ้ะ
โอ้ค่ะท่านผู้ชม
หามันแดนมานะจ้ะก็กันไว้นิดหน่อยนะจ้ะ
เอาคุณแม่ คุณแม่เน้นเน้นให้ เอฟ ซี แหน่จักสองหางที่คุณแม่มักสองตัวล่างนี่
สองตัวล่างบ่ค่ะ
ในใจเลย ที่คุณแม่มัก สุดๆเลยล่ะ
อันถ้าศูนย์มาเนาะจ้ะแม่คิดว่าศูนย์เจ็ดมันจะมาล่างศูนย์หกมันจะมาบนสินะจ้ะ
อื
ถ้าหนึ่งหกอันถ้าหกหนึ่งมันมากับเจ็ดหนึ่งนี่
ม
แม่คิดว่าเจ็ดหนึ่งมันสิมาข้างล่างหกหนึ่งมันสิไปบน ถ้ามันบ่มาเจ็ดหนึ่งด่ะ ถ้าบ่มาเจ็ดหนึ่งล่าง มันสิมาหนึ่งเจ็ดทันทีนะจ้ะมันสิมาสี่หนึ่งเจ็ดทันทีจังซี่นะจ้ะ
อื ม ค่ะ
ถ้ามันบ่มาของนี่แต่ว่าที่แม่คำนวณไว้นี่ แม่คิดว่าเด็กในภายในที่แม่มักมักนี่แม่คิดว่ามันจะมาอยู่ดอกตัวหนึ่งบ่บ่ล่างกับบนนะจ๊ะ
ค่ะ
ตามที่แม่คำนวณไว้แม่ก็ฝันนะจ๊ะเพราะว่า
ค่ะ ค่ะ
คันถ้าฝันแนวนี่ ฝันว่าพ่อเพิ่นแก่คนมาลำหน้าอีหยังซอยจังซี่นะจ๊ะคันฝันแนวนี่เฮาเฮาว่าเลขเฮาเข้าจ้ะ
ค่ะ อืมแล้วก็
แต่ว่าจักมันสิเข้าสุดแม่โตแม่มักหรือสิเข้าสุดเต็มก็บ่รู้จ้ะ
อื
แต่ว่าที่ในใจของแม่แม่ก็มักซ้ำนั่นนะจ๊ะ
ม แต่ว่ามีอยู่ในนี้แล้ว
แม่นจ้ะถ้าบ่มีในนี่ต่างที่แม่คำนวณมาแม่คิดว่ามัน มันมันบ่อยากถือกันนะจ้ะ
ค่ะ คุณแม่ คุณแม่นี่เพิ่นก็คำนวณมานี่ คำนวณเลขนี่ก็โดนแล้วเนาะคุณแม่เนาะ
แม่นค่ะ
สูตรลับเฉพาะเพิ่นล่ะค่ะท่านผู้ชมค่ะ
สามสิบสี่สิบปี คิดค้นจนว่าหูจักว่าตัวใดมันสิมาหรือบ่มาน่ะจ้ะ
ค่ะ ค่ะ ถือว่าเป็นสูตรลับ
แต่ว่าเด็กวิ่งมันก็วิ่งหากับหกถ้าผู้ใดถ้า เอฟ ซี มีตัวดีเนาะจ้ะเนาะก็เอามาใส่หกกับเจ็ดของแม่นี่ก็ได้จ้ะแม่คิดว่ามันเพิ่นสิมา
อื ม
แต่ว่าจักสิมาบ่มาเฮาก็บ่รู้นะจ้ะเพราะว่าเพิ่นหมุนอยู่ว่ากอกผู้บอกอยู่ใต้ห่มขามเนาะจ้ะเนาะ
ค่ะ อื ม ค่ะ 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 โอ๊ยก็
แม่ก็ว่าจักว่ามันสิถูกหรือบ่ถูกดอกจ้ะ
ค่ะค่ะก็ขอบคุณคุณแม่หลาย ๆ เนาะค่ะเนาะ ซึ่งงวดก่อนนั้นตัวเลขของคุณแม่ก็
จ้ะ
เต็ม ๆ ล่ะค่ะท่านผู้ชม คันท่านผู้ชมได้ติดตามเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าตัวเลขที่คุณแม่เพิ่นเน้นให้นั่นก็เข้าค่ะท่านผู้ชม
แต่ว่าเด็กทุกตัวก็มีสิทธิ์เข้าสิทธิ์หลุดเด้อเอฟ
ค่ะค่ะค่ะ ก็
ซี เอ้ยให้เอฟ
ก็
ซี พิจารณาก่อนซื้อเด้อจ้าเด้อ
ค่ะค่ะค่ะ ก็เป็นแนวทางเนาะคุณแม่เนาะ
ค่ะแม่ให้แค่เป็นแนวทางซื่อๆแม่ก็บ่ได้ว่าจังไดเด็กกูก็เข้าแม่ก็บ่ได้ว่าจั่งซี้ดอกจ้า
ค่ะ ค่ะ ค่ะค่ะ ค่ะ
ถ้ามักก็จัดถ้าขัดก็ผ่านนะจ้า
ค่ะ ค่ะค่ะ
เพื่อเบิ่งตาม สิเป็นแนวทางให้นี่ล่ะจ้ะ
อืมค่ะแต่ว่า
เพื่อความสนุกสนานเพื่อความบันเทิงเด้อจ้ะเด้อ
ค่ะค่ะค่ะ
มากกะจัดคัดกะพาน
ค่ะก็ขอขอบคุณคุณแม่หลายๆเนาะค่ะเนาะขอบคุณค่ะที่มีเรื่องราวแล้วก็
ค่ะ ค่ะค่ะ ค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะเอฟซีทุกๆคนที่ติดตามช่องจ่าป้อจ้ะ
เรื่องราวความฝันแล้วก็สูตร ค่ะค่ะแล้วก็สูตรลับของคุณแม่เนาะค่ะท่านผู้ชม
ค่ะ ค่ะ
คุณแม่นี่เพิ่นบ่เคยเปิดเผยทางใดค่ะท่านผู้ชมก็
แม่นค่ะแม่กำลังให้ช่องจ่าป้อหม้องเดียวจ้ะ
มีช่องของจ่าป้อผู้เดียวนี่ล่ะค่ะค่ะโอ๊ยขอบคุณหลายๆคุณแม่
เพราะว่าแม่เขามาถามนำลูกแม่ก็บ่ให้บอกจ้ะ
ค่ะค่ะค่ะขอบพระคุณคุณแม่อีกครั้งหนึ่งค่ะขอบคุณค่ะ
แต่ว่า เลขออกแล้วสิบนาทีแม่ได้เลขค่ะ
อื
สวัสดีค่ะจ่าป้อ
มค่ะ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 เจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะคุณแม่เนาะสวัสดีค่ะ
ค่ะ จ้ะ
ค่ะท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้ก็มาเบิ่งตัวเลขสูตรหวยคำนวณของคุณแม่พักเนาะค่ะเนาะประจำงวด สิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ วิ่ง หก วิ่ง เจ็ด ค่ะท่านผู้ชมในงวดนี้เนาะค่ะเนาะ ศูนย์หก ศูนย์เจ็ด หกหนึ่ง เจ็ดหนึ่ง หกสอง เจ็ดสอง หกห้า เจ็ดห้า หกเก้า เก้าเจ็ด สามหก เจ็ดสาม หกสี่ สี่เจ็ด หกแปด แปดเจ็ด หกหก เจ็ดเจ็ด หกเจ็ด เจ็ดหก หกศูนย์ เจ็ดศูนย์ ค่ะท่านผู้ชมแต่ว่าคุณแม่พักเพิ่นก็มีตัวเน้นอยู่เด้อค่ะเด้อตัวเน้นของคุณแม่พักนี่สามตัวบนนี่จะเป็น เก้าศูนย์หก เจ็ดศูนย์หก สี่หนึ่งเจ็ด เก้าเจ็ดหนึ่ง ค่ะท่านผู้ชมส่วนตัวเน้น สองตัวล่างนี่ก็จะเป็น วิ่งหกวิ่งเจ็ดค่ะ ศูนย์หก ศูนย์เจ็ด หกหนึ่ง เจ็ดหนึ่ง หกห้า ห้าเจ็ดค่ะ ส่วนเลขความฝันของคุณแม่พักนี่ก็คือห้าศูนย์หกค่ะท่านผู้ชมกะ พิจารณาเอาเนาะค่ะเนาะสำหรับตัวเลขสูตรหวยคำนวณค่ะท่านผู้ชมเบิ่งเพื่อเปรียบเทียบกันเนาะค่ะเนาะเพื่อว่ามีตัวเลขหรือว่ามีตัวเลขตัวใดไปตรงใจกับท่านผู้ชมก็เอาไปเป็นแนวทางได้ค่ะเบิ่งเพื่อเป็นแนวทางเนาะค่ะท่านผู้ชมตัวเลขก็อาจจะหลายแหน่จักหน่อยก็ให้ท่านผู้ชมพิจารณาเอาเนาะค่ะเนาะมักตัวใดก็จัดตัวนั้นค่ะท่านผู้ชมแต่ว่าตัวเน้นๆที่คุณแม่พักเพิ่นมักนี่ก็คือ ศูนย์หก ศูนย์เจ็ด หกหนึ่ง เจ็ดหนึ่ง หกห้า ห้าเจ็ด ค่ะท่านผู้ชมส่วนตาสามตัวบนนี่ก็คือ เก้าศูนย์หก เจ็ดศูนย์หก ค่ะกะพิจารณาเอาเนาะค่ะเนาะสำหรับคลิปนี้จ่าป้อกะขอลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้ค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะให้ท่านผู้ชมทางบ้านโชคโชคหมานๆกับตัวเลขของคุณแม่พักเนาะค่ะเนาะกะ ขอบคุณท่านผู้ชมที่เขามากดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องของจ่าป้อเด้อค่ะให้มีแต่ความสุขความเจริญเนาะค่ะเนาะคิดหวังสิ่งใดก็ขอให้สมความมุ่งมา่ปรารถนาทุกอย่างค่ะถูกเลขรวยๆกันทุกคนค่ะโชคดีกับตัวเลขของคุณแม่พักค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ